นี่คือช่องนี้อีกแล้ว วันนี้ผมปุณวันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กัน วันนี้เรานั้นรอห้องครับ เดี๋ยวใครจะเป็นฆาตกร อันนี้ผมเป็นคนธรรมดา โอ้ว้าว สุดยอด มาแล้ววิ่งเร็วด้วยนะ โอเค พวกฟลิกของเราอยู่ที่ห้องไฟเกือบจะหมดเลยส่วนใหญ่ โอเคทำภารกิจต่อสายไฟก่อนแล้วกันครับ โอ้ย วิ่งเร็วครับ เนี่ยแล้วกด นี่ผม pro player ขนาดไหน กดไม่เคยพลาด นี่เขาออกกันนะครับ อ้าว สีเหลืองตาย คนเจอศพเป็นสีชมพู บอกเลยว่า ไม่รู้ว่าใครตายมั่ง ตายเยอะ เขาออกกันเลยครับ ออกกันเยอะนะครับ ไม่รู้ทำไมเขาออก ถามไปก่อนเลยถามไปก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าว สีชมพูไม่ให้มาคำตอบครับ อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ เขาโหวตเลยครับ โหวตใครครับเนี่ย ผมโหวตสีชมพูแล้วกัน โหวตสีชมพูแล้วกัน ไม่รู้ ผมโหวตที่คนเห็นหน ผมโหวตที่คนนั้นก่อน คนเจอ อาจจะเนี่ย สีชมพูเขาโหวตตัวเองนะครับ ไม่รู้ทำไมเขาโหวตตัวเอง ไม่รู้ ใช่ปะ อ๋อ เขาเป็นฆาตกรนะครับ โอ้ ว้าว report เองซะด้วย ยอดจริงๆ โอ้ย ฆาตกร sabotage ครับ เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปแก้ sabotage เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค หายแล้ว โอเค ภารกิจอยู่ห้องใหญ่ โอเค ทำภารกิจต่อ ภารกิจ ทำสายไฟเราก็ยังไม่เสร็จ โอเค O2 มีทิ้งขยะ เมื่อไหร่จะเสร็จ โอเค ตอนนี้ฆาตกร อ๋อ ฆาตกรยังไม่ทำอะไรครับเนี่ย มีคนจะมาฆ่าผมหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งเป็นใคร ทำภารกิจไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้คนดีก็ยังคงทำภารกิจกันอยู่ครับ แต่คนดีบางคนเขาออกไปแล้ว จึงทำให้ quest มันลดลง เนี่ยครับ เขาออกเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าทำไมเขาออกครับ เขาอาจจะมีปัญหาเน็ตเขาหรืออย่าง ผมไม่มี quest แล้ว ไปดูกล้องดีกว่า สีพีชตายครับ สีน้ำตาลมีคนตาย2คนคือ สีน้ำเงินกับสีพีชคนเจอคือ สีน้ำตาลที่เจอสีพีชนะครับ ผมไม่รู้ถามไปก่อนเลยครับ บอกว่าคนเขาบอกว่าสีขาวเนี่ยฆ่าคนอื่นครับ ถามไปก่อนว่าทำไมอะไร บวชเลยกันผมเชื่อเพื่อน ผมไว้ใจแค่ผมไว้ใจแค่สีแดงสีน้ำตาลแล้วก็ สีฟ้าอ่อนส่วน2คนนี้สีขาวกับสีม่วงผมไม่ไว้ใจเขานะครับ เป็นหรือเปล่า เป็นซะด้วยโอ้โหเพื่อนผมนี่แม่นมาก แหม นะครับบอกกับเพื่อนนะครับ เล่นกับคนอื่นในห้องของคนอื่น นะครับ เพื่อจะทำคลิปนะครับเดี๋ยวก็ลบทิ้งแล้วเพราะผมต้องโหลดผมต้องไปอัดคลิป Roblox อีก ซึ่งมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ว่าเดี๋ยวก็ทำ2-3 part เดี๋ยวค่อยออก ครับ ไม่ต้องมาลอกโค้ดนะครับโค้ดมันไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมก็เอาอะไรมาใส่ เนี่ยไม่ต้องลอกนะครับแหมไม่ใช่ ยูทูบเบอร์กากหลักไม่ใช่ยูทูบเบอร์พวกกระโปงนะครับที่จะไม่เบอร์โค้ด เบอร์นะครับนี่เบอร์นะ เดี๋ยวเจ้าของห้องดาวครับ เป็นคนปกตินี่ครับโอเคต่อสายไฟก่อน สีเทากดทำไมครับ คนตายคือสี อะไรวะเนี่ยเหมือนสีเนื้ออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ออกเทาๆออกน้ำตาลเทาเนี่ย ถามคุณสีเทาก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าสีเทาเนี่ยฆ่าคนอื่น แอดมินเกิดที่แอดมินส่วนสีชมพูเนี่ยสีชมพูว่าสีชมพูอ่อนส่ง น้ำโบดสีนี่กัน ไม่รู้ใครเป็นแต่ผมเชื่อสีชมพูสีชมพูอ่อนนะครับ นี่ก็เชื่อสีแดงเหมือนเดิม ไม่ใช่สีแดงคือผมนี่หว่า ขอโทษครับขออภัย ใครเขาเป็นเหรอมีฆาตกร2คนนะครับ ไม่ใช่ครับแปลว่าสีชมพูเป็นนะครับ มีฆาตกร3คนเลยโอ้โหใคร แหมปรับสโหดแล้วยูเวสกันก่อน เควสเราอยู่ตรงนี้นะครับ สีพีชไม่ใช่แล้วใครอ่ะแต่สีม่วงเจอศพ ผม โอเคครับ โอเคงั้นผมขอไปเอาไข่ก่อนนะครับพอดีผมจะทำข้าวกินนะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเปิดแชท ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้น ไม่เป็นไรครับ อ้าว ห้องผม มีผมคนเดียว อ้าว ปรับเลยไง โอเค มาเข้าห้องใหม่แล้วครับ เพราะตอนนี้เราก็ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะมีคนเอาสีแดงแล้ว เป็นคนนะ ไม่เป็น impostor ไม่เคยชนะนะครับ พอเป็น impostor ก็ไม่เคยชนะครับ มาดูภารกิจเรา ภารกิจเราคือห้องนี้นะครับ ดูผมนะ นี่เท่ไปค่อยไปนะ ผมว่านะ สีที่เขาต้องเป็นเนี่ย เขาอะ ฆาตกรเนี่ย มันมีสไตล์แต่ละสไตล์มันไม่เท่ากัน สไตล์เนียนทำ quest สไตล์นี้เนี่ย สไตล์นี้ก็จะเนียนทำ quest เพื่อจะ sabotage เยอะไปหน่อย ถ้าเห็น sabotage เยอะก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยเนียนทำ quest เขารอให้คนอื่นทำ quest แล้วให้มันขึ้นนะครับ เพื่อจะได้เอาไป จะได้เนียนต่อไป ผมต้องไปเติมน้ำมันที่ห้องนี้ โอเค ผมเป็นฆาตกรสาย ไม่รู้เป็นใคร ผมอยู่คนเดียวด้วย อ๋อ ทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นว่าไอ้สีเขียวอ่อนน่ะ ใครสงสัยผมอ่ะ ก็ใช่ มันไม่ใช่นั่นน่ะ คอยดู เมื่อกี้เห็น ผมเห็นว่ามันอยู่ในห้องแอดมิน ไอ้สีชมพูเข้มเนี่ย อยู่ในห้องแอดมิน แล้วมันอยู่กับสีเขียวอ่อน มันไม่บอกสถานที่ แต่ผมรู้ว่าเป็นมัน ผมก็โดนฆ่านะครับ วิ่งก่อน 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 ไปอยู่ในห้องนั้นดีกว่า จริง โหวตดิ ไม่เชื่ออะ โหวต โหวตมา มา ผมต่อรองกับเขาแล้ว นี่ ผมบอกเลย ไอ้สีชมพูเข้มนั่นแหละ ฆ่าสี ไม่โหวต ยู ไปฆ่าสีเขียวเข้ม สีขาวอ่อน โดนแน่ ผมเชื่อใจ เอ้า ทำไมเขาโหวตกันอ่ะ ผมว่าสีชมพูเข้มอาจจะ สีชมพูอ่อนอาจจะโหวตตัวเอง เพราะว่าไอ้สีเหลืองกับสีชมพูเข้ม ชมพูอ่อนโหวต สีชมพูอ่อน ชมพูอ่อนโหวตชมพูเข้ม ผมโหวตชมพูเข้ม แปลว่าไอ้เหลืองกับไอ้ชมพูเข้มเป็นฝ่ายเดียวกัน ผม เป็นเพื่อนกับไอ้ชมพูอ่อน โอ้ แหม ก็ขออภัยด้วยที่ทำให้งงครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ กว่าจะจับใจความได้นี่ โอ้โหทำคลิปงงเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไม่รู้ใครจะชนะ เดี๋ยวผมต้องนั่นต่อไปยังทำภารกิจต่อไป ตอนนี้ไม่มีใครครับ ไม่รู้ว่าใครเป็น มีอยู่4คน อ้าว อะไรอ่ะ อยู่กับใครอ่ะเอ้ยงงเลยนะ ไม่ใช่สีนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะโบทตามนี่ เฮ้ย ผมขอโบทตัวนี้อ่ะ ไม่เชื่อใจเขาว่ะ เอ้า ใครโบทน่าจะเป็นสีชมพูเข้มนะครับ สีชมพูอ่อนที่โบทผมและผมเนี่ย และสีเหลืองเนี่ยโบทสีชมพูเข้ม ใช่ ชมพูอ่อนนะครับ ขออภัยที่ทำให้งงอีกครั้ง ผมไม่เชื่อใจสีชมพูอ่อนอ่ะ มันเขาแบบ เขาแทนที่จะเอ้ย ผมว่าเชื่อใจสีเหลืองดีกว่าไหม กูว่าถ้าสีเหลืองเป็นเนี่ย อ่านกูว่าแล้ว แม่มันโหวตกู โอเคงั้นผมก็ขอตัดคลิปไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมเซ็งมากๆเลย แทนที่ผมจะได้เข้าสีเหลือง โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็มาเล่นกันขำๆ ไม่จริงจังมาก โอเค หอมปากหอมคอ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี